เอาแค่วันนี้ให้ผ่านไปอะกูทำตามใจกูอนาคตช่างแม่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ดึงแซดอีกแล้ว
คือพยายามทำอะไรให้ไม่เหมือนเดิมเลยวะ
ให้ไม่เหมือนเดิม
มันมีเหตุผลอยู่พี่ว่าทำไมเพลงผมไม่มีฮุกช่วงนั้นผมฟังพี่พีมา
พี่คอก
มีหลายคนที่ทักผมมาแบบทำยังไงครับพี่เริ่มยังไงครับพี่ก็เลยตอบพวกคนพวกนั้นไว้ว่ามึงเลิกถามแล้วมึงก็ไปทำ
Prephim Prephim Channel.
Welcome to PPM Channel
Welcome to Prephim Channel เย้ ต่อไปนะคะจากครั้งที่แล้วนี่เป็นคนข้างหลังอันนี้มาคนข้างหน้าแล้วนะคะเป็นไงล่ะที่ฮอตที่สุดตอนนี้คือท่อน
ดีดพ่อ
พ่อ
พ่อมึงดิ
เอาจริงๆผมไม่อยากให้แบบคนจำแค่ท่อนเดียวนะผมพูดอะไรลงไปเยอะมากเลยอยากให้ฟังทั้งเพลง
จริง
มันก็ดีนะเพราะว่ามันติดหูท่อนเนี้ยมันก็กระจายไปไงคนก็ไปหาเพลงฟังก็ได้ฟัง
ใช่ใช่
Yes.
ทุก verse แหละ
ขอแสดงความดีก่อนเพลงไฮไลท์ได้
ไฮไลท์ไฮไลท์10 ล้านแล้ว
10 ล้านแล้ว
ตบมือตบมือ
จริงๆไฮไลท์มันมี3ความหมายนะพี่ไฮไลท์ที่แบบขีดเส้นใต้หรือว่าไฮไลท์อะ
ไฮไลท์
เน้น
อ๋อ
ปากกาไฮไลท์
คำอะไรเงี้ยใช่มันจะมี rare item talk about มันไม่ถึงล้านนาทีไอ้สองเพลงเนี้ย rare item นี่คือบอกถึงตัวเองว่ากูเนี่ย rare item แล้ว talk about ก็เป็นประเภทว่าพูดถึงแฟนเก่าอะไรเงี้ยแต่ไฮไลท์นี่คือแบบเน้นเลยว่ากูต้องได้เพลงนี้อะไรเงี้ย
เย็ดเค
เฮ้ย
เย็ดเค
แน่ลึกไหม
ไฮไลท์ไฮ
ลึกไหม
เอ้ยลึกเหมือนกัน
ไลท์
ใช่แล้วก็
นะ
high life ก็คือแบบชีวิตเมาๆอะไรเงี้ย
ชีวิตไฮไฮ เออเออเออ
อืม
แล้วก็อีกภาษาหนึ่งภาษาใต้พี่ไฮไลท์
คือแปลว่าอะไรวะ
ไฮไลไฮ
คืออะไรคือเพลง
ไฮไล
ไล
อะไร
ท์ไฮไลท์
ไฮไล
ใช่พี่
ไฮไลท์แปลว่าเพลงอะไร
ใช่
เหรอไฮคือเพลงเหรอ
ใช่พี่ ก็คือมันเป็นแบบเพี้ยนเพี้ยนมาพี่ไฮไลท์นะฮะ
อ๋อโอ้
ไฮไลไฮไล
ก็คือมันมี3ความหมายก็นั่งคิดกันอยู่เพื่อน3คนเลย
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเพลงที่เราอยากจะพูดตอนนี้นะคะก็คือเพลงอะไรคะ
Talk about myself ครับ
คือน้อยหน้าคนข้างหลังไม่ได้ไงคนข้างหลังมาโรแมนติกแล้วไง
เออใช่ มาเรามากู้หน้า
ใช่ เราจะเป็นคนเลวไง
เออ
จริงๆแล้วเพลง Talk About Myself นี่ชื่อเพลงมันไม่ใช่ชื่อ Talk About Myself มันชื่อเพลงเขาว่าไอ้เหี้ยแชมป์ชื่อเพลงแรกเลยคือไอ้เหี้ยแชมป์อะไรเงี้ย
อ๋อ คือทำตัวไม่ดีเป็นคนไม่ดี
ใช่
ไม่แต่ลง YouTube ไม่ได้ติดเหลืองปะ
อะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าคือผมลง YouTube ไปแล้วโดยที่แบบไม่มี MV อย่างเงี้ยมีเพจหนึ่งเอาไปลง
เออเยี่ยมกูเคยเห็นเลยว่ะ
ใช่ไหมพี่
เออ
มีเพจหนึ่งเอาไปลงแล้วเขียนว่าไอ้เหี้ยแชมป์แล้วเขียนเนี่ยเขียนคำเนี้ยพี่
เออ แล้วรู้
Talk about myself เขียนข้างใต้คำว่าไอ้เหี้ยแชมป์ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูชอบคำนี้ว่ะ
อืม อ๋อ ก็คือเขาขึ้นแคปชั่นเป็นว่าเพลงเนี้ยเขาพูดถึงตัวเองนะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเอาภาพรวมของเพลงนี้คือทำไมถึงเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
ชี้
ด่ากูเฉย
โอเค
คือแบบเรื่องของเรื่องมันมีแบบแฟนเก่าจะเรียกว่าแฟนก็ได้พี่เรียกว่าแบบ
น้อง คนคุย
คนคุยก็ไม่เชิงพี่แต่แบบเขาเห็นกันอะไรเงี้ย
คนรู้ใจ
นะ
ใช่ประมาณคนรู้ใจพี่รู้จักกันมาแบบทั้งหมด9ปี9ปีตอนนั้นแชมป์อยู่ม.1
Yes.
ถ้าเกิดย้อนกลับไปก็แชมป์ม.1 แล้วน้องก็
น้องด้วย
ใช่ป.5
โอ้
เดี๋ยว
โหเฮีย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ปห้า
ไม่แต่มันม.1ไง
ใช่ใช่ ใช่ผมม.1 แล้วไง
เออมันก็ไม่กี่ปีเออ
มันยังไม่ได้แบบขนาดนั้น
อ๋อเออมันแค่ไม่นานเนาะ
ใช่
แต่พอคำว่าป.5 ปุ๊บแม่งโอ้โหเหี้ยเก้คุกกิ๊บหาย
กันมาประมาณ3ปีตอนผมม.3 อะไรเงี้ยแล้วน้องมันขึ้นม.1 ก็คือแบบพูดไงดีว่าคือได้กันครั้งแรกอะไรเงี้ยพี่
เออเออเออเอ อ่าอ่า
ง่ายๆอะไร คือแบบมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดพี่ทั้งที่ว่าผมตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้วตอนนั้นคือแบบมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นมาตลอดแล้วมันมีแบบฉากหนึ่งอะผมขับรถอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ชีวิตวัยรุ่น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพรวมไปละเดี๋ยวเราเจาะทีละบาร์ไปเลยดีกว่าเพราะว่าไอ้ขับรถเนี่ยมันมีอยู่ในเพลงด้วยใช่ปะจำ
ใช่
เอ้ย
ได้แล้วกูเสือกทำเป็นไม่เห็นอะไรสักอย่าง
บอกได้เลยว่ากูนะเป็นคนโคตรเลวทำความรู้สึกของเธอโคตร fail คนหลายๆคนนั้นบอกว่ากูโคตรแสบพังใจคนคนหนึ่งแหละสัตว์โคตรแหละอันนี้คือบอกเล่าว่าเออเนี่ยคนในสตูลเนี่ยเขารู้กันหมดว่าไอ้แชมป์เนี่ยเป็นคนยังไงเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ย
อื มอืม
กูโคตรเร็ว
ใช่แบบเร็วมากพี่เอาจริงแบบมันไม่ใช่คนอะถ้าเกิดรู้
อืม
เออเออเออ
detail หนักกว่านั้นอะก็คือทำกับน้องมันไว้แบบแย่แย่แย่มาก
อืมประโยคแรกมาคือด่าตัวเองก่อนเลย
ใช่ด่าตัวเองครับ
ว่ากูแม่งโคตรเลวทำให้ผู้หญิงคนหนึงแบบ fail สัสๆอะไรอย่างงี้
ใช่แบบ fail แบบน้องเป็นซึมเศร้าอะพี่
ทำให้ชีวิตเขาพังไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันแบบไม่ใช่พังปกตินะมันพังเลยอะ
เพิ่งมาเป็นซึมเศร้าตอนคบกับเรา
ใช่เป็นช่วงหลังๆแล้วช่วงหลังๆนี่คือมัน peak
อืม
ก็ที่บอกไปทำเขาท้องแล้วเราให้เขาทำแท้งใช่ปะ
peak ขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่พี่หนักไปพี่
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ใช่เอาไม้ตีหน้าเขา
เอาเหรอ
ก็มันมีอีกหลายเหตุผลที่กูนั้นไม่เคยบอกทักมาหากูแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ตอบขับรถผ่านเห็นคนตอนนั้นแกล้งทำไม่จอดคือก่อนหน้านั้นอะที่ว่าผมตัดสินใจแบบเปิดตัวน้องเขาโดยที่แบบเข้าไปหาพ่อแม่เขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างนั้นเรียกว่าเขาเปิดตัวเองปะวะ
เออประมาณนั้นเลยพี่แต่ว่าไอในตอนนั้นคือผมไม่เคยทำไงพี่ผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะ
เออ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 
เอาแล้วเราเลิกกับแฟนยังเออ
แล้วตอนนั้นมึงมีแฟนอยู่แล้วปะ
เออตอนนั้นยังอยู่กับแฟนยังคบกับแฟนปะ
ตอนนั้นก็คือแบบคุยกันอยู่แล้วนะกับแฟนอีกคนนึงอะพี่เข้าไปในบ้านเขาประมาณ
ก็คือ
4-5 วันผมก็เปลี่ยนสถานะไปคบอีกคนนึงเลย
ฮะ
โอเคเพย์บอย
เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปยุ่งกับน้องได้ครัวเขา
อ๋อคือไม่อยากทำร้ายเขาแล้ว
ใช่คือครอบครัวเขาเกลียดผมไปเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเกลียดไปเลย
เฮียเป็นกูก็เกลียด
เป็นกูกูก็เกลียด
กูก็เกลียดไอ้เหี้ย มึงนี่โลกสองใบนี่หว่า
ตอนนั้นอะพี่ผมจำได้ว่าน้องมาหาที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วพี่ว่าอยู่หน้าเซเว่นผม
อืม
ขับรถแล้วพอเห็นเขาอะผมไม่จอดที่ออฟฟิศผมขับรถเลยไปเลยเพื่อที่จะ
อันนี้คือเจอกันจริงๆเนื้อเพลงนี้คือเจอกันจริง
เจอจริงพี่ เจอจริงพี่แบบเลยไปเลยอะผมไม่จอดอะผมไม่อยากจอดผมรู้สึกว่าผมตั้งใจที่จะทำแล้วเงี้ย
ตั้งใจว่าจะไม่เจอน้องเขาอีกแล้ว
คือไม่รักน้องเขาแล้วหรือว่ารักอยู่แต่ไม่อยากให้ชีวิตน้องเขา
ใช่ ใช่พี่เพราะว่ามันพีคมากๆหลังๆนี่มันเริ่มแบบเรื่องอะไรวะแบบน้องมันเริ่มซึมเศร้าหนักอะพี่ขั้นที่ว่าเข้าไป
เสียใจ เขา
admit โรงพยาบาลแล้วพี่มันเยอะไปแล้ว
อ่ะแล้วทำไมเราไม่เลือกที่จะเลิกกับอีกคนนึงแล้วคบเลือกน้องเขา
คบน้อง
มันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าอีกคนนึงเขารู้จักกับบ้านผมอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันพัวพันไปหมด
ทำไมเราดึงดราม่าลงมาดราม่า
คือ เอาจริงนะแม่งมึงตัด feel ชุนเวนมากเลย
หยินหยางอ่ะที่ชุนเวนบอกว่าหยินหยาง
แบบพี่ชวนเวนเขาแบบคนดีเหลือเกิน
เออ เมื่อกี้โอ้โหรักเมียสัสๆอันนี้โอ้โหดึง dark เลยโอ้โห
เหี้ยเลย
นี่ไม่เคยมีใครรู้เชื่อเลย
ใช่ไม่เคยพูดรายการไหนเลย
โอเคต่อ
เออ
ขอบพระคุณ
เลย
ตอนนั้นแกล้งทำไม่จอดคุณขอแค่คืนเดียวอยู่ด้วยกันกูเสือกไม่ให้กอด
มากครับน้อง
แล้วยอมอยู่กับเขาไหม
ยอมพี่ยอมวันนั้นคือยอม
ก็คือขับรถเลยขับรถเลยไปแล้ว
ก็คือวันเดียวกันเลย
วันเดียวกันนั่นเหรอ
ใช่คือยอม
น้องโทรมา
อ๋อ
แต่ว่าไม่ให้กอดก็คือนอนเลย
น้องเขาเป็นคนโทรมา
ใช่
ว่าแบบมาเจอหน่อยอย่างเงี้ย
เขาแบบเขาตื้อมากเด็กคนนี้แบบตื้อมากๆเลยตื้อแบบตื้อจัดเลยอะ
ก็คือสรุปให้น้องเขามานอนด้วยแต่ว่าไม่ให้น้องเขามายุ่งกับเรา
ใช่ ใช่ก็คือนอนไปเถอะ
โคตรเจ็บอะจริงๆนะแชมป์พี่จะบอกว่าเจ็บมากนะเป็นแบบนั้น
อืม จริงผู้หญิงแม่งเจ็บมาก
ใช่ ผมด่าตัวเองไปแล้วพี่ในเพลง
<laughs> พี่ไม่ต้องด่าผม
หนักพี่มันเป็นเวลา9 ปีที่แบบไม่มีสถานะเลยคือเด็กคนหนึ่งอะพี่ที่แบบโดนภาคพรหมจรรย์อะใช่กูใช้คำ
เหี้ย
ใช้คำผิดเลยก็แบบภาพพรหมจรรย์แล้วแบบยึดติดกับคนคนเดียวพี่
ผู้หญิงที่เด็กๆวัยรุ่นเนี้ยจะชอบแบบเขาเป็นคนแรกของเราเขาเป็นคนแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ประมาณนั้น แล้วคือผม
แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บ
พอมีคนที่สองเมื่อไหร่สาม
เลิกไปเลย
ใช่
สี่ห้าตามมาหมด
คือตอนนั้นคือผมไม่ปล่อยคือผมไม่ปล่อยน้องมันเลย
อืม
ก็เราไม่ปล่อยด้วย
เราก็เห็นแก่ตัวด้วย
ใช่เราเห็นแก่ตัวใช่ตอนนั้น
อืม
แต่พอวันนั้นจะปล่อยเขาน้องไม่ไป
ใช่ประมาณนั้นไอ้เฮียแชมป์เห็นอะไรไหมเวลาผ่านทั้ง9 ปีตั้งภาวนาและขอให้คุณนั้นก้าวดีกูเลิกมาแบบเฮียแล้วกูต้องไม่กลับใจทิ้งไอ้ความรู้สึกของคนรอบข้างแล้วกูจะไม่กลับไปท่อนนี้คือแบบผมบอกถึงครอบครัวเขาด้วยว่า
อืม
กูแม่งทิ้งความรู้สึกของเขาเลยของคนรอบข้างรอบตัวเขาคนรอบข้างตัวผมอะไรเงี้ยกูทิ้งไปหมดเลยแล้วแบบกูสัญญาเลยว่าไอ้เฮียกูจะไม่กลับไปอะไรเงี้ยทำไมเสียงกูสั่นวะ
เฮ้ยดราม่าแล้วจะร้องไห้
เออ ร้องได้นะ
ไม่ร้องพี่ ขอให้คุณได้ก้าวดีก็คือแบบอยากให้คุณแบบเจอคนที่ดีกว่าอะไรเงี้ยใช่กูเลือกว่าแบบพี่แล้วกูต้องไม่กลับใจก็คือแบบตามที่พูดไปก็คือแบบกูไม่กลับใจแล้วอะไรเงี้ยกูต้องเลิกแล้วก็ทิ้งน้องมันมาให้ได้ให้น้องมันมีชีวิตที่ดีเงี้ยตอนที่ผมเลิกกันจริงๆอ่ะน้องกำลังขึ้นปีหนึ่ง
ไปดีไปดี
ปีหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวก็
ใช่ใช่ตอนนี้คือน้องมีผัวใหม่ไปแล้วด้วย
ทำไม
มึงทำถูกแล้ว
ฟังไว้นะน้อง
อุ้ย
เอา
คือตอนแรกอะชอบชุนเบนนะแต่พอนี้
แหน่ไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอ
ไม่พอใจ รู้ว่าผิดรู้ว่าผิดคุณวางใจได้เลยว่าคุณนั้นต้องไม่ใช่คนผิดกูเดินออกมาน้ำตาไหลพร้อมกับมีดคมกริบเดินหัน
เฮ้ยท่อนนี้พี่ชอบมากแล้วหัน
โอ้
เพราะอะไรเพราะอะไร
ด้ามมีดมาแทงใจตัวเองเนี่ยโอ้โห
คือแบบคนคิดว่าหันด้ามมีดมาแทงใจตัวเองคือมันเอาด้ามมีดมาแทงใจอย่างงี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นพี่มันหันกลับมาแล้วก็มาแทงใจตัวเอง
เออ หมายถึงเอา หันมีดอะหันตัวมีดมาแทง
คือเรา จับด้ามมีดใช่เราไม่ได้เอาด้ามมีดมาแทงยังไงก็แทงไม่เข้าอยู่แล้วพี่
คือตอนที่พี่ฟังอ่ะพี่นึกถึงว่าแบบเดินออกมาพร้อมกับมีดคมกริบนึกว่าไปทำอะไรใครหรือเปล่าวะแล้ว
ไปฆ่าใครมา
ก็แบบหันด้ามมีดแบบไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยแบบสะใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ถูกป่ะ
ใช่ แบบ
ก็คือเดินออกมาพร้อมความเจ็บ
ใช่ใช่
เอออันนี้คือเปรียบความหมายเปรียบเทียบ
ที่เอามาแทงใจ
ว่ามันทิ่มแทงใจ
อืมอืม
แบบในความรู้สึกลึกๆอ่ะเรารู้สึกดีเราแบบเรารักเขาอ่ะพี่แต่ว่าเราที่มัน9
อืม
ปีแล้วเราลองคิดไปตอนที่ทำเพลงเนี้ยเป็นวันที่ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วผมเห็นกระจกบานหนึ่งบานใหญ่ๆแล้วผมเห็นตัวเองแล้วผมจ้องอยู่งั้นอ่ะจ้องอยู่นานมากพี่ผมจ้องประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลย
แล้วก็
แล้วแบบนั่ง
ทำไมมันหล่อจังวะ
ใช่มันหลอกอย่างงี้
ฉีกเยี่ยๆฉีกเยี่ยๆกลับมากลับมา
ประมาณถามว่าเชี่ยกูทำอะไรลงไปบ้างชีวิตนี้อะไรเงี้ยแต่มันเป็น feel ที่แบบผมว่าทุกคนเคยเป็นนะพี่แบบผ่านกระจกแล้วมานั่งคุยกับตัวเองอะไรเงี้ยว่าแบบทำอะไรลงไปบ้างแล้วคือตอนนั้นคือแบบเรื่องมันเพิ่งผ่านมาด้วยพี่แล้วแบบเชี่ยแม่งกูแม่งทำอะไรลงไปวะอีแค่9
อืม
ปีเลยนะเว้ยก็เลยแบบเปิดคอมแต่งเพลงนี้เลยผมแต่งเพลงนี้2 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องเรียบเรียงตายายอะไรเลย
ออกมาจาก inner
ตาม feel เลย
ใช่พี่มัน
ล้วนๆ inner ล้วน
ไม่ต้องแบบมาเรียบเรียงคำว่าไอ้นี้ควรจะอยู่ตรงนี้ว่าต้อง
ชัวร์
flip หรือ flow หรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบพูดมันง่ายมากพี่
ความรู้สึกอะ
ๆมันอยู่ในหัวอยู่แล้วอะเรื่องมันเรียบเรียงมาในหัวเราอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เจ็บใจจนตัวซีดเรื่องจริงมึงดูในตัวเพลงอะไร
เจ็บ
เฮ้ยมันซีดจริงๆเหรอวะ
ไม่หรอกพี่ก็คือ
เปรียบเทียบ
เปยเฉย
เปรียบเทียบ
หยอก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 
ๆแบบ เจ็บใจจนตัวซีดเรื่องจริงมึงดูในตัวเพลงก็คืออยากจะบอกคนฟังว่าเฮียเนี่ยที่มึงฟังเพลงกูเนี่ยกูเลียวมากเลยนะเว้ยกูเอาเรื่องจริงมาเขียนเลยว่าเฮียมึงลองฟังดูได้เลยแล้วมึงก็จะรู้สึกเองว่าไอ้เฮียเพลงกูแม่งเรื่องจริงชิบหายอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยากให้ผู้หญิงฟัง
ไม่พี่
อยากจะด่าตัวเองมากกว่า
ใช่อยากด่าตัวเองในตอนนั้นอะ
เอออยากให้ทุกคนรู้ว่ากูก็รู้สึกผิดนะใช่ไหม
ใช่แชมป์มึงเห็นแก่ตัวเกินไปหน้ามึงก็อย่างเหี้ยแถมยังเลวเกินใครมึงแม่งเริ่มเบื่อสันดานของตัวเองเกินท คนทำเรื่องเดิมซ้ำซากมึงมันเหี้ยเกินคนอะไรเงี้ย
อันนี้คือด่าแบบ
ก็คือมึงด่าตัวเองหมดเลย
ใช่คือแบบเพลงนี้ไม่มีอะไรเลยผมด่าตัวเองล้วนๆเลยอะผมทำอย่างเงี้ยซ้ำซากซ้ำซาก
โมโหตัวเอง ทั้งที่รู้ว่าผิด
ใช่พี่มันเกิดจากความเงียนแล้วก็อะไรสักอย่าง
ไม่เรา
ต้องตืดไหมเนี่ยความเงียบ
เอ้ยไม่ต้องตื้อ
เรามาอยู่อะไรตรงนี้
ถ้าเกิดบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็ดูแบบไม่ใช่พี่มันตอนนั้นมันก็คือรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่ามันผิดแต่มันต้องทำอ่ะเพราะเรารู้สึก
ไม่แล้วเรารู้สึกกับผู้หญิงผิดกับผู้หญิงคนนี้แล้วกับอีกคนอะรู้สึกผิดไหม
อืมอืม
เขารู้สึกผิดไปแต่มันแบบน้อยกว่าคนนี้เพราะว่าคนนี้มันใช้ระยะเวลานานกว่ามากมันเกิดแบบความสัมพันธ์แบบแปลกๆอะพี่
อืม
พี่ว่าความรู้สึกแชมป์น่าจะเป็นแบบว่ารู้แหละว่าผิดอะแต่ว่าเฮียไม่เป็นไรวะเอาสถานการณ์ตรงหน้าความรู้สึกตรงหน้าเราก่อนอะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เอาแค่วันนี้ให้ผ่านไปอะกูทำตามใจกูอนาคตช่างแม่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ดึงแซดอีกแล้ว
<laughs>
ก่อนคุณเดินออกจากไปคุณหลุดปากทำไมใจร้ายหัวใจคนนะไอสัตว์ไม่ใช่ใบไม้วันที่คุณมาหากูไล่กลับไปแล้วเอาความรู้สึกให้มันมาเถียงกับใจ
ภาพเลยอะ ให้พี่เดานะอันนี้คือวันที่ไม่ให้กอดใช่ไหม
คล้ายๆแบบวันเดียวกันช่วงเวลาเดียวๆกันใช่
มันไม่มีความสุขแล้วตอนนั้นอะผู้หญิงก็ร้องไห้ตลอดเวลาทุก
ใช่
คือ
วันเลย
เรา
ตื่นมาไม่ให้กอดแล้วไล่กลับอีก
เหมือนคนผีเข้าอะพี่แบบอยู่ๆก็รู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีขึ้นมาว่าทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮียเลิกดีกว่ากูไม่ทำแล้วไปหาพ่อแม่แล้วก็เดินออกมาแล้วก็เปลี่ยนสถานะกับคนอื่นอะไรในเวลาที่แบบเร็วมากพี่ประมาณเดือนนึงพี่ที่ทำอะไรแบบเนี้ยใช่แต่จริงๆก็ไม่ขาด
อืม ตัดขาดน้องเขา
พรหมจรรย์ไม่ขาด
ขาดไปแล้วขาดไปนานแล้วโอ้โห
ขาดแล้วพี่
โอเคโอเคต่อ
เมื่อกี้มึงหลอกมากในคลิป
จะเป็นใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูรักใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูเป็นแฟนกับใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูขอให้ไปจากกูและให้พ้นจากกูที
อืม
เหี้ยเพลงนี้คือมึงลงโทษตัวเองใช่ไหม
ทุกคน ใช่พี่ด่าแบบยับเลยพี่แบบผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้เวลาคนอื่นด่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะด่ากูอะไรเงี้ยกูด่าเองก็ได้ไม่ต้องมา
Yes.
อืม
ด่ากูหรอกเพราะว่ามัน
กูรู้ตัวอยู่แล้ว
มี ใช่มันมีหลายคนมากเลยที่แบบเป็นเพื่อนน้องเขาเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยที่ด่า
คือมัน 9 ปีอะคนนี้ก็ต้องเป็นเพื่อนคนนี้คนนี้ก็ต้องเป็นเพื่อนเหมือนมันอยู่กลุ่มเดียวกันอะอืม
ใช่เขารู้จักกันหมดใช่
สังคมเราเป็นสังคมเดียวกันไปแล้ว
ใช่ประมาณนั้นก็เลยแบบไม่ต้องด่ากูกูด่าเองเลยก็เลยทำเพลงนี้ออกมาเพราะว่าความเหี้ยเป็นสิ่งเดียวที่กูมีรักใครไม่เป็นแล้วก็เลิกมองว่ากูดีพอได้แล้วไอสัตว์พอเถอะพอใจพอเรื่องนี้ใส่เหี้ยมานั่งเสียใจพอไปผมทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วพี่ทำนิสัยแบบนี้หลายรอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเชี่ยแบบมันไม่จบสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอได้แล้วเหี้ยพอได้แล้วแชมป์
อืม
บอกตัวเองนะ
พอใช่
เราได้พอไหมก็ไม่พอ
เออได้พอวะ
ก็ก่อน เล่าให้ฟังทีหลัง
<laughs> โอเคโอเค
อ่า
พอตอนที่แบบน้องไปอะไรเงี้ยพอน้องกำลังจะแบบเขาเรียกอะไรเริ่มมีชีวิตใหม่ผมจะเริ่มรู้สึกห่วงก้าง
อืม โอ้ยเคมึงนี่ครบสูตรเลย
ผมก็เลยดึงน้องกลับมาอีกอะไรเงี้ย
ครบสูตรเลย เออ
ก็ทำแบบเดิมอีกพอแล้วอะไรนิสัยไอ้เหี้ยนั่งเสียใจพอไปอะไรเงี้ย
คือตอนเขียนเพลงเนี้ยคือรู้สึกว่าเฮียพอแล้วต้องเลิกแล้วต้องเลิกการกระทำแบบนี้ของตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเลิกไหม
ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคกูนี่รีบตลอดเลย
น่า เธอนี่เร่งจังล่ะ
พอเลยไอสัตว์เลือกอื่นแล้วแม่งก็พอกันผู้ชายสันดานแบบกูไม่ต้องรอมันขอบคุณมากที่คุณยังทนรักเพราะว่าไอแชมป์เปลี่ยนไปไม่ได้แม่งก็คงงั้นเพราะว่า
ใส่เป็นงี้เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ใช่นิสัยผมอะทุกคนเขาจะรู้กันหมดสตูลแม่งเป็นจังหวัดที่โคตรพ่อโคตรแม่แคบเดินในงานกาชาดอย่างเงี้ยเดินกัน3 รอบเจอกันละเป็นเพื่อนกันหมดอะไรเงี้ยคนก็จะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนไม่ได้หรอกไอ้แชมป์มึงนิสัยอย่างเงี้ยมึงเปลี่ยนไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงก็เหี้ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดแบบ
อันนี้หมายถึงเรื่องผู้หญิง
ใช่เรื่องผู้หญิงใช่ทุกคนก็จะแบบเขาจะรู้กันว่าเหี้ยแชมป์มึงร้ายเว้ยมึงอย่าเข้าใกล้มันมากเลยทั้งที่ว่าหน้าก็ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวเว้ยคารมเป็นต่อ
ใช่
รูปหล่อเป็นรอง
ไปเจอเรื่องแสงด้วย
ใช่ เออ
สว่างที่มืด
อยู่ที่แรงดันและความถี่
ใช่
อืมหว่องอยู่อะไรตรงนี้
ในความฝันของคุณนั้นมีแค่คุณกับผมคุณจะรักและยำคนนี้ผมว่าคุณสับสนและทำทุกอย่างให้พังแล้วกูจะไม่กลับหลังลืมมันไปให้หมดแล้วขอกูอยู่กับฝันคุณจะมารักและยำคนนี้มันไม่โอเคหรอก
มันไม่ใช่ความรักจริงๆหรอก
ว่ามึงอ่ะ ใช่มึงอ่ะสับสนแล้ว
มึงไม่แฟร์กับตัวเขา
มึงสมควรจะไปหาคนอื่นได้แล้วมึงไม่ต้องมาทนอะไรกับกูอย่างนี้หรอกมันก็แย่พี่ตอนนั้นมันแย่มากแล้วทำทุกอย่างให้พังก็คือจะทำทุกอย่างให้แม่งพังกว่านี้อีกแล้วก็ให้แบบขาดกันเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ เขาจะได้ไม่ต้องมาตามเราแล้ว
ใช่ลืมมันไปให้หมดแล้วขอกูอยู่กับฝันก็แบบลืมมันไปเถอะแล้วเดี๋ยวกูขออยู่กับฝันของกู
อย่างนี้เขาเรียกว่าการทำเรื่องเหี้ยๆเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีป่ะ
ใช่ ไม่เกี่ยว
<laughs> ก็นี่มึงเล่าอ่ะก็บอกว่าทำเหี้ยๆกับน้องเขาเพื่อที่ให้น้องเขาไปเจอคนดีๆไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่แต่ทั้งที่ว่ามันก็ไม่ดีอยู่ดีแหละพี่
แต่ก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นข้ออ้างไง
ข้ออ้างของเขาข้ออ้าง
ใช่ผมรู้สึกว่าไอเนี้ยถ้าเกิดผมไปพูดลอยๆเงี้ยมันจะเป็น
อืม
อืม
ไม่มีใคร
ข้ออ้างไว้พี่แต่ถ้าเกิดผมทำเพลงอ่ะยังไงแม่งก็ไม่ใช่ข้ออ้างมันก็ต้องคือความจริงอยู่แล้ว
ข้ออ้างให้ตัวเองดี แล้วนี่คิดว่าเขาได้ฟังเพลงเราไหม
ฟังแล้วพี่
อันนี้คือ
แล้วเขาโทรมาด่าไหม
ไม่โทรมาด่าพี่
ไม่คุยกับคุณ
ฝากดาว
หลังจากนั้นประมาณเดือน2เดือนอะไรเงี้ย
หลังจากทำเพลง
ใช่ผมได้เข้าอยู่ค่ายไฮเทนอะไรเงี้ยครั้งแรกที่แบบขึ้นมากรุงเทพผมพาน้องขึ้นมาด้วย
อ๋อ อืม
อืม
เอ้า อะไรวะ
โอ้มึงไม่เลิก
อะไรวะ
แบบไม่เลิกใช่ไหมพี่แบบ
แต่มึงบอกพอแล้วไง
จะจบก็จบไง แล้วแบบก็บอกว่าโอเคครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เจอกันอะไรเงี้ยผมก็ไม่คิดไงว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงพี่แล้วแบบหายแบบคือหายเลยแบบไม่ใช่หายแบบปกตินะพี่หายแบบติดต่ออะไรไม่ได้เลย
อ๋อ ใครเป็นคนหายเขาเป็นคนหาย
เขาหายพี่เขาบล็อกเพื่อนทุกคนเลยพี่ที่แบบรู้จักกับผมอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าไม่ให้ผมจะติดต่อเขาได้ขนาดผมตอนนี้ผมจะทวงของจากเขายังทวงไม่ได้เลย
ทวงของอะไรอ่ะ
แบบมีสเก็ตบอร์ดคู่กันอะไรเงี้ยพี่
ทวงนี่ทวงของเขามาที่ซื้อให้เขา
ใช่ ไม่ใช่พี่มันเป็นบอร์ดคู่อะไรเงี้ยสเก็ตบอร์ดคู่
คือเราก็อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกของเรา
ไม่ใช่อยากเก็บผมมาอยู่กรุงเทพผมไม่มีอะไรทำเลย
โอ้ย
ไม่
กูก็ดึงให้ดีเลย
นึกไม่ดี
คือแบบถ้ามึงฟังอยู่มึงจำไว้ด้วยนะกูไม่มีอะไรทำไม่ได้ตอนนี้ มาอยู่กรุงเทพแล้วเบื่ออะไรเงี้ย
กูว่าชงให้อย่างหล่อๆเลยเททิ้งเฉยเลย
มาคนละ feel กับจุนเวนจริงๆ
มีน้องเขาแบบโทรมาว่าเห็นน้องเขาตั้งรูปกับผู้ชายอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่เคยกล้าเข้าไปดูนะผมไม่เคยกล้าแบบจะเอา
อืม
Facebook อื่นไปดูเลยเพราะว่า
นั่นนี่แล้วตอนนี้เรามีแฟนใหม่ยัง
ยังครับยัง
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาเห็นเขาจะแบบทะเลาะกันทันที
ใช่ตอนนี้คือแบบกำลังดูใจกันอยู่
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว
ใช่เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว
เอาไปเลย
เดี๋ยวคำถามต่อไปคิดว่าน้องๆน่าจะแบบอยาก
Yes.
อืม
รู้มากเลยเราแต่งเพลงไงเวลาคิดสัมผัสหรือคิดเพลงคิดอะไรอย่างเงี้ยเรามีทริคอะไรยังไงบ้างไหม
อ่า
ฟัง beat ก่อนนะพี่ตอนแรกมาดูว่าทำอะไรกับ beat นี้ได้บ้างอะไรคือสไตล์ผมก็คือฟัง beat ก่อนแล้วก็เรามาดูแบบฟังสัดส่วนเราหาสัดส่วนใส่ไป
คือฟัง beat แล้วก็ทำตาม feel เลยปล่อยตาม
ใช่ฮัม จะฮัมก่อนก็ได้ใช่
feel ให้มันลงกับ beat แล้วเนี่ย
มันจะจับจุดได้เองเว้ยพี่ใช่ป่ะ
อืม
ใช่มันจับเองมันจับได้เองใช่มันจะแบบ
พอฟัง beat ได้ปุ๊บจะจับจุดได้
เชี่ยอันนี้ต้องอันนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยอันนี้ต้องแบบเชี่ยกูต้องใส่อันนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่เพลงของน้องอ่ะแทบจะแบบไม่ซ้ำกันอ่ะทั้ง flow ทั้งเนื้อร้องอ่ะไม่คือไม่มี hook บ่อยพวกนี้ไม่ได้มี
อืม
hook บ่อยเยอะขนาดนั้นแต่พอเพลงมีมือมีตีนอ่ะมันก็เหมือนเปลี่ยนอ่ะไม่ได้ทำให้เพลงน้องน่าเบื่อ
อืม
ใช่
คือเนี่ยเดี๋ยวมี hook ละ เดี๋ยวไม่มีฮุกเดี๋ยวนู่นนี่นั่นอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆให้ไม่เหมือน
คือพยายามทำอะไรให้ไม่เหมือนเดิมถูกป่ะ
มันมีเหตุผลอยู่พี่ว่าทำไมเพลงผมไม่มีฮุกช่วงนั้นผมฟังพี่พีมา
เดิม พีคอก
ดีแต่ฮุกแม่เย็ดดีแต่ฮุกแม่เย็ด
ดีแต่ฮุกแม่เย็ด ใช่
อ๋อ
ผมว่าเชี่ย
เฮ้ยทำไมเธอรู้
พวก
แม่ง
ลุกขี้เก๊กดีแต่ฮุกแม่เย็ดไซโคโลจี
ใช่ ช่วงนั้นคือแบบมันกระแส hiphop อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเชี่ยถ้าเกิดกูจะดังกูจะไม่ดังกับฮุก
เย็ด
อ๋อ
มันก็เลยเหตุผลว่า
ที่มีในมีมือมีตีนก็มีใช่ไหมที่บอกไม่ดังกับ
ใช่
เออ
ใช่
คำนี้มันติดอยู่ในหัวมากพี่ของพี่พีอะไรเงี้ยว่า
ว่าเพลงไม่ติดฮุก
ดีแต่ฮุกแม่เย็ดโหติดหัวมาก3เพลงรวดผมปล่อยไปไม่มีฮุกสักเพลงเลยแต่ว่าคนเอาไป
ก็เลยไม่มีฮุก
เยโด
คิดกันเองว่าแม่งมีฮุก
เออมันน่าจะมีท่อนเด่นๆขึ้นมามันเขาก็เลยแบบเข้าใจว่ามันเป็นฮุกไง
ทั้งที่ว่าแม่งไม่มีฮุกนะ ใช่จริงๆแล้วเป็น
อืมอืม
rap ครับไม่ใช่เป็นฮุก
ใช่เป็นแรป pure เลย
Yes.
จริง
แต่จริงๆพี่ว่าการมีฮุกมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทำให้การแรปมันแย่ลงนะ
ใช่ใช่ผม
ใช่
มันทำให้เพลงมันดูแบบ
ก็ว่า
จ
น่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเราไปเน้น verse เนื้อหาใน verse อะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไงคนที่ฟังแรปเขาฟังอยู่ละ
ำอืม
ใช่ใช่พี่คือผมยังไงผมก็หนีฮุกไม่ได้วันหนึ่งมันก็ต้องมีฮุกอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบมีมือมีตีนจะมีฮุกอันแรก
อืม อืม แต่ฮุกนั้นก็เป็นฮุกที่เป็นแรปเหมือนกันมันไม่ใช่เป็นเมโลดี้เยอะนะฮะ
ใช่เพราะผมไม่ถนัดเมโลดี้อะถึงว่าจะเป็นเคยร้อง
เออ
R&B มาก็คงจะไม่กลับไปทางนั้นแล้วหน้าตาแม่งไม่ให้จริง
<laughs>
ไอ้เหี้ยดูมึงหัวใจสีชมพูมาก
ดู มุงมิงอะ ฝากถึงแรปเปอร์หน้าใหม่เพราะว่าจริงๆคือ CN ทำมา10 ปีอ่ะมีอะไรอยากฝากถึง
มีหลายคนที่ทักผมมาแบบทักผมมาเยอะมากเลยว่าทำยังไงครับพี่เริ่มยังไงครับพี่ก็เลยตอบพวกคนพวกนั้นไว้ว่ามึงเลิกถามแล้วมึงก็ไปทำ
เย็ดเก
เฮ้ย
เย็ดเก
ใช่
เออ
ถ้าเกิดมึงถามแล้วมึงไม่ทำมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้เริ่มนั่นคือแบบผมรู้สึกว่าผม respect คนที่เริ่มทำแล้วแบบถึงจะไม่ดังก็เถอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำแล้วอย่างเงี้ยมันเริ่มแล้วนะ respect จริงๆนะที่แบบคนที่เริ่มแล้วอย่างเงี้ยต้องทำเรื่อยๆถึงมันจะเห็นผลผมพิสูจน์แล้วว่า10ปีของผมเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลในวัน2วันเนี่ยผมใช้เวลา10ปีแล้วเสือกมาดังปีที่9จะพูดว่าดังก็ไม่ใช่แบบมีคนรู้จักคนปีที่9
อืม
อืม
อะไรเงี้ยว่าชื่อ CN
เราท้อบ้างไหม
ท้อพี่ท้อมันก็มีบ้างทุกคนแหละผมว่ามันก็มีแบบท้อบ้างแต่มันก็ไม่ได้ทำให้แบบอยากเลิกเงี้ย
อืม
อ่า
เพราะมีแบบเพื่อนมีอะไรอยู่ทุกคน
ก็คือฟังจากที่น้องพูดพี่ว่าจริงๆสิ่งสำคัญอะคือการเริ่มคือมึงต้องเริ่มทำให้ได้ก่อนแต่พี่ว่าสำคัญกว่าคือมึงอย่าหยุด
ใช่
ถูกป่ะก็เหมือนน้องที่เริ่มแล้วเราก็ทำต่อเนื่องมาเป็น9 ปี10 ปีขอแค่ไม่หยุดวันหนึ่งมันต้องได้ถูกป่ะ
มันต้องตอบแทนอะไรสักอย่างเลยพี่
ก็คือถ้าเราเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วอะยังไงเราต้องได้อะไรกลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน
มันต้องเกิดผลดีอะ
ใช่ครับ
มันคงไม่มีใครเลวไม่ให้ผลอะไรกับกูตลอดชีวิตอะไรประมาณ
ถึงจะเกิดผลเสียมันก็เป็นเรื่องของบทเรียนที่ได้มาว่าเราทำแบบนี้มันเกิดผลแบบนี้เราจะไม่ทำแบบนี้อีกอะไรอย่างนี้
ใช่ คือแบบเราแค่ทำเพลงเราไม่ได้ไปฆ่าใครตายเราไม่ได้ไปเสพยาอะไรเงี้ยเกี่ยว
เออ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะถ้ามีคนด่าจะตอบว่าอะไรนะ
ถ้าเกิดแบบมีคนด่า
ถ้ามีคนถาม
หลายคอมเมนต์เงี้ยด่าผมเงี้ยผมจะเขียนตลอดว่าจะเอาไว้พัฒนาตัวเองต่อไปเพราะว่าผมมองว่าแบบถ้าคำคำนี้มันสามารถเปลี่ยนคนที่มาด่าเราแล้วมาชอบเราได้มันจะเป็นเรื่องที่ดีตอนที่แบบเขาด่ามาผมจะนับ1 1 ถึง 10ใจลึกๆเลยอ่ะแบบแล้วพิมพ์พยายามพิมพ์ไปว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปทั้งที่ว่าในใจก็โกรธแหละแต่ว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนเขาได้มันเปลี่ยนความคิดของคนคนหนึ่งได้ผมว่ามันคุ้ม
อืม อืม ตบมือให้น้องครับแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็แบบเต็มอิ่มแล้วเนาะกับ CM กับ CN
ใช่
เออ CN มาจากอะไรอ่ะ
CN มาจากแชมป์แนนครับ
เจ็ดเค
แนนคือ
เดี๋ยวนะแนนคือแฟนเก่านี่
แนนคือแฟนเก่าตอนม.1 แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ Talk About Myself นะ
อ้าวไม่ใช่คนนี้
คนใน Talk About Myself
อ้าว
โอ้
แล้วไม่ใช่คนที่คบกับตอนที่
ไม่ใช่พี่
ก็ โอเค
ไม่ใช่แล้วก็เลย
คือแบบ
ไม่ใช่
แปลว่า
ตอนม.1
สักคนเลย
อ่ะตั้ง AKA หรือว่า CN อะไรเงี้ย
คือใช้มาแล้วก็ใช้มาได้เลย
ใช่คือแชมป์กับแนนอะไรเงี้ยเขาก็คือใช้ NC แนนกับแชมป์อะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้ยังใช้อยู่ไหม
เป็นอะไรที่ เขาเลิกไปแล้ว
ไม่ใช้คำนี้
เขา
เขาไม่แร
แล้ว
ก็คือเขาไม่แรปไปแล้วเขาแบบเขาไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยเขาไปเป็นตากล้องแทน
ปแล้ว
เออ อ๋อ แต่นี่ CN ก็แบบเออเป็นไงล่ะ
ใช่
คนที่ชื่อแนนคงแบบว่าดีใจอะ
คือแบบ ไม่ใช่ครับผมเปลี่ยนไม่ได้
คนมันจำแล้ว
คนมันจำไปแล้ว
ใช่มันเปลี่ยนไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย
CN ครับฝากผลงานหน่อยครับ
ก็จะมีช่องหลักคือช่องไฮเทนครับย้ายไปอยู่ค่ายไฮเทนแล้วตอนนี้
บิ๊กบอส
ใช่เป็น big boss ของผมแบบผมรักมากคนนี้แต่ว่า
เออ
คือใครครับ
เออ
นิโน่ on the beat
ทำไมมันพูดไม่ได้หรอ
ผมไม่กล้าพูดเขาใหญ่เกินไป
รอ
ขอบคุณมากครับที่พาผมมาอยู่ตรงนี้
รักนีโน่
เอ้ยเรารักนีโน่ด้วย
รักด้วย
นีโน่ขอตังค์หน่อย
ไปแล้ว ก็มีผลงานในช่องตัวเองบ้าง CN Official แต่คงไม่บ่อยเท่า High Ten
แล้วโซเชียลมีเดียฝากไว้หน่อยไหม
ช่วงนี้ CN แล้วก็ขีดล่างคือเรียกอะไรพี่
อันนี้สโก
underscore
ใช่ underscore CN underscore official แล้วเดี๋ยวมีเพลงของชลบุรีกับ
เออ
High Ten ร่วมกันชื่อเพลงเถื่อนครับมาเร็วๆนี้แน่นอน
เดือดแน่นอน
เออ ชื่อเถื่อนแล้ว เราก็ต้องรอ react แล้วนะ
ใช่คือชื่อเพลงมันไม่เหมาะกับเราเลยเนาะใช่ป่ะ
เหมาะดิพี่ชื่อเพลงเถื่อน
เอากูจะบอกว่ามันไม่เถื่อนไง โอ้
โอเค
คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมใครมีอะไรอยากจะคุยอยากจะบอกคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับผม
เดี๋ยว CN มาตอบ เพราะ CN ชอบอ่านคอมเมนต์ช่องนี้
ได้
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วก็ไป Subscribe น้องสองคนกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า
นักศึกษาทำความเคารพสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ มาแบบงงเลย
ไอ้เหี้ยแชมป์เห็นอะไรไหมเวลาผ่านตั้ง9 ปีกูยังตั้งภาวนาและขอให้คุณได้ก้าวดี กูเลิกในแบบเหี้ยเพราะกูต้องไม่กลับใจถึงไอ้ความรู้สึกของเราข้างแล้วกูจะไม่กลับไปคุณวางใจได้เลยเพราะคุณนั้นต้องไม่ใช่คนผิดกูเดินออกมาน้ำตาไหลก็พร้อมกับมีดคมกริบแล้วหันด้ามมีดมาแทงใจตัวเองเจ็บใจจนตัวซีดเรื่องจริงมึงดูในตัวเพลง